ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
มาออกกำลังกายบึงทุ่งสร้าง มาเห็นชมรมรวมพลคนรักสุขภาพ บึงทุ่งสร้าง เต้นแอโรบิกประทับใจหลายค่ะ
Okay, let's go.
ค่ะ ถ่ายให้ครบนะคะพอดีคนนำไม่ค่อยชอบถ่ายรูป เออ แต่สมาชิกชอบถ่ายรูปทุกคนจ้า แปด เก้า สิบ ใช้ไอโฟนไหมคะ ถ้าใช้ไอโฟนต้องใช้แอปนะ ปล่อยฟ้าหน้าหละหน้ากาวออกให้หมด มีปัญหาอีกละ เฮ้ย ตีนกงตีนกาวออกให้หมดเด้อ ขอบคุณค่ะ อ่าเจ็บพวกซ้ายแปด เก้า สิบ ต้องเพื่อติดใส่ไอโฟนนะ ไอ้ห้ามไม่มั่นใจนะ ถ้าไอโฟนมันมีแอป จะเฮ้ เฮ้ขอบคุณค่ะยอกยอกค่ะ แปด เก้า สิบไป เฮ้ เฮ้ขึ้นบอร์ด แปด เก้า สิบสองแขนลงตรงนี้ ยืด ยืดสูงสูงแต่ในปลายเท้ายืดตัวด้วย บอลเวนเฮนสมอสแวกเนี่ยบอลเป็นยังซี่เนี่ย เฮ้ โอเค เอ้ย นับหนึ่งสี่เทศออกขวา แปด เก้า สิบดึง ดึง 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 จ้าเอ๋ นับหนึ่งชูแขนแต่ด้านหลัง แปด เก้า สิบดึงหลังเอ้ว แล้วก็กอด รักกันรักกัน แปด เก้า สิบรักกัน กอดจ้ะ กอดไปเลย เออโอเค ครูไม่กอดส่ง ที่แขนมันไม่ค่อยเห็นว่าแกกอดเหมือนจริงหรือเปล่า แปด เก้า สิบสายไหล อ้าว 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 สังเกตไหมหนูเอาเอวด้วยอ้าว อ้าว พอ นาทีมีค่าแปดย่ำเท้าเก้า สิบ เห็นกล้องมันซื่อๆดอกมา ก็เลยเล่นแอล ปกติก็แอลแข็ง แปด เก้า สิบชา เฮ้ เฮ้ เออเบาหลายก็ช่วงข้อแข็งนะฮะ แอโรบิกก็เจ็บคอ แปด เก้า สิบ แอโโรบิกนี่ไม่เหนื่อยนะคะ ปกติสิเมื่อยน้องบอก อยู่บ้านไม่มีใครพูดด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นโสด แปดยกมือเก้า สิบเฮ้ เฮ้ นับในข้างหน้า สี่ที่ดับซ้าย แปด เก้า สิบดึง ดึง ดึง ดึงจ้าเอ๋ นับหนึ่งแต่หน้าหลังแปดชูหน้าหลังเก้า สิบดึงดึง เอามามาพี่นัทกลับมาพี่นัทกลับมา เอื่อยเอื่อยกันเลยกายหยอก แปด เก้า สิบเชะเชะเฮ้ เฮ้ เฮ้ เออ โอ้ย แค่นี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เอาละเอาละ แปดได้ใช้ไหมพี่น้อย พี่น้อยก็ไม่ได้ใช้เก้า สิบอ้าวใส่ อ้าว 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 พอละ ปกติเป็นคนเรียบร้อยเนี่ย ไม่ได้โบกได้เบรกเนี่ยแปด เก้า สิบ อีซี่วอล์กซ้าย แปด เก้า สิบเนี่ยค่ะ ประมาณเพียงสามสิบนาทีสมนอแบบนี้ แปด เก้า สิบเปิดศอก เปิดศอกเปิดใจ รักทุกท่าน ไว้ในหัวใจเสมอ หมุนเกิดหมุนแขนหมุนแขนแปด เก้า สิบไป หมุน หมุน ซาซา ทางขึ้นหม้อ อย่าหมุนเร็ว ทางขึ้นหม้อทางขึ้นหม้อ เกียร์ตามเกียร์ตาม แปดขึ้นบนเก้า สิบไป จักเกียร์ต่ำเกียร์สูงละพยายามตีอย่างเดียว เอ้ ระดับไหลแปด เก้า สิบ โอเคไหม แค่นี้โอเคไหม เนาะประวัติประไหวแล้วล่ะตอนนี้ก็ได้แปด เก้าออกขวาสิบไปเลยชา ชา เฮ้ เฮ้ ตายแล้วตายแล้วหนึ่งสองแปด เก้า สิบตายแล้วตายแล้ว นี่ตั้งแต่ระบาดนี่ ตั้งศอก นย์แปด เก้า สิบ โอ้ย มันมันเป็นลงจากเพลงสามสิบนาทีมาบ่น้อยบาทนี่ เพลงที่สิบพ่อ ขึ้นบน แปด เก้า สิบขึ้นไป วู้ จ้ะ อ๋อขอบคุณนะคะ ช่างภาพ จากสำนักไหนคะ
จะรอสัมภาษณ์อยู่นะ
โอคะ
ช่อง YouTube
หนูไม่ได้ยินขอโทษด้วยหนูที่บอกว่าหูก็ไม่ดี แปด เก้า สิบ เฮ้ย ถามเพื่อนหยัง ผู้ใดก็สร้างเพียงเดียวเก่าลูก แปด เก้า สิบพอพอพอ เออ เพียงสิพ่อพ่อมามาเร็วๆเฝ้าพี่น้องเฝ้าพี่น้องแปด เก้า สิบหนึ่งสอง สอง กำหมัดให้แน่นแล้วดึงด้วยนะ ดัมเบลข้างละสามกิโลนะอยู่แขนท่าน ท่านอย่าดึงแบบเบาแพ่แว่แพ่แว่นะคะ ดึงแบบหนักๆหนักหน่อยหนักหน่อย แปด เก้า สิบหนักหนักดัมเบลสองข้างโอ้ยหนักเด้ยกไม่ไหว ชะ ชะเฮ้ เฮ้ เฮ้ที่แขนลงมาแปด เก้า สิบดึง ดึง โอ้ยยกมาไหว ดัมเบลมันหนัก ดัมเบลมันหนักเฮ้ เฮ้ แปด เก้าสองแขนสิบ เฮ้ กางแขนทับขา แปด เก้า สิบ ชะ เฮ้ เฮ้ เฮ้ยาวๆ เออ กำมัดคนลง แปด เก้า สิบ ยก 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 ตบมือ แปด เก้า สิบตบมือ ตบมือ ได้ได้ได้ ชะเก้าชิด แปด เก้า สิบ ยกมือขึ้นมา หายใจเข้ายาวๆเป็นประเพณี ต้องผ่าน ยกสุดท้าย สู้ไม่สู้ เก่งมาก ไปไปไปมันถึงมาพ่อเพศ เออแปด เก้า สิบหนึ่งสองสามชุกหนึ่งสองสามชุกหนึ่ สองสามชกอัปคาต แปด เฮ้ เก้า เฮ้ สิบหนึ่งสองสามอัพหนึ่งสองสามอัพหนึ่งสองสามอัพย่อชก ย่อชกเฮ้ เฮ้ เฮ้ ชกหนึ่งสองสามย่อชกศอกกลับเฮ้เฮ้ แปด เก้า เก้า เฮ้ สิบหนึ่งสองสามศอกขึ้นอ่ะเฮ้ เฮ้ ขึ้น ไป ขึ้นเตะข้างหน้า แปด เก้าสองจะถือกันนะพี่น้อง สิบเอ๊ะ จับเชือก กระโดดเชือก เออ เตะขาแปด เก้า สิบเฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้เข้าตรง เออแปด เก้า สิบมาเชิญ เชิญ เชิญ เข้าสองจังหวะแปด เก้า สิบเฮ้ เฮ้ เฮ้ เฮ้เข้าข้างแปด เก้า สิบ วู้ เอ้ย กางแขนกระโดด เชิญแปด เก้า สิบมา ย่อเยืดย่อเยืด แปด เก้า สิบ วู้ พอยัง พอยังยัง ว่าทำได้แล้ว น่าจะเหลืออีกสี่เพลง แปด เก้า สิบ ใช่ ว้าว เหยียบแขน แปด เก้า สิบ จับ เออ ยิงธนู แปด เก้า สิบเย่ เย่ เงียบจังเลย ขอเสียงคนคิดถึงบ้าน อะ คิดฮอดบ้านหรอบ่ หมุนแขน ขอไกลแล้วไกลแล้ว แปด เก้า สิบไป สอง หายใจเข้าลึกๆนะคะ เราเริ่มปรับอุณหภูมิร่างกายลงแล้วแปด เก้า สิบไป เอ้ย ใครเห ขอเสียงคนไข้แน่ค่ะ อ่าว่าใครแน่พยานหากัน ตีกันระบอก แปด เก้า สิบ เออ ตั้งศอกไปเลยจ้ะ แปด เก้า สิบตั้งศอก สอง หนึ่ง หนึ่ง เสียงแขน ขอบคุณนะคะช่างภาพน่ารักที่สุด
รอสัมภาษณ์อยู่
รอรอสัมภาษณ์ขอบคุณค่ะ โอ้ยบาทนี่ผู้เดียวลิปสติกมาบ่เนี่ย คนที่ถ่ายสัมภาษณ์ มีแป้งนี่มีลิปสติกมาเติมมาขน่อยบ่เนาะ แปด เก้า สิบ โอ้ยว่ามันออกน้ำเงาไม่ระบอลิปสติก แปด เก้า สิบ ขอบคุณนะคะ สัมภาษณ์ออกอากาศก็ได้ค่ะเป็นคนบ่มักไม่คือจังหยังเนี่ย แปด เก้า สิบ ยิงขี้เพ่งไทย ยิงทิ้งเพ่งเพื่อนไทยดินมา เฮ้ย แหงบอมยักไม่เอาเงินไม่ผู้อื่นลองโลดแปด เก้า สิบกลางศอก กระชับอะไรสวยๆนะคะ เอาไว้ใส่สายเดี่ยว เข้านอนแปด เก้า สิบอ่ะเดิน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  พอพอพอ มีคนจอบพวกเขา แปด เก้า สิบไป เอวสองจังหวะ แปด เก้า สิบไป โอเค สาม สี่ ขึ้นบน แปด เก้า สิบไปสาม เอา หนึ่ง จังหวะเดียว แปด เก้า สิบจังหวะเดียว นับสิบประกบมือเหนือศีรษะ ต้นแขน ชิดกับใบหูนะคะ หูผู้ใดล่ะ หูเจ้าของเด้อแปด เก้า สิบยืด ยืด เอว อย่าเก็บไว้เฉยๆสายเยอะๆเอา ไม่ใส่เอวชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วนะ เออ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  ต่อไปเอวข้าง แปด เก้า สิบแยก แปด เก้า สิบ แปด เก้าหาจีแล้วได้ลงพี่ แปด เก้า สิบชะชะเฮ้ เฮ้แปด เก้า สิบขึ้นไป ชา ชา ตั้งศอกข้างหน้านะคะ แปด เก้า สิบปะปะแปด เก้า สิบประสานมือเบียงเลย สังเกตเริ่มได้ผ่านแล้ว แปด เก้า สิบเฝ้าแล้วเฝ้าแล้ว ชา ชา เปิดศอก แปด เก้า สิบ ชา ชา เลื่อนมาข้างหน้า แปด เก้า สิบ ชา อ่ะพี่โขก็จะมาแล้วดอกเนาะ ตั้งมันเลยเด้อแปด เก้า สิบย่ามันมาพ่อแม่คุณวิ เออ อู้ เงียบจังเลย แปด เก้า สิบไป ชา เฮ้ย ยกแขนบน แปด เก้า สิบขึ้นไป เฮ้ย ชา ชา แล้วก็กางแขน แปด เก้า สิบ โอ้ย แปด เก้า สิบ ชา ว้าวเอิญขวัญแหม่เอิญขวัญแหม่ เออเอิญขวัญแล้วแหม่คุณแอนแล้วมาเคยหลอกเพลงกับเพลงกับทาจบตรงกันจะเถื่อแปด เก้า
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด
สิบพนะ เพลงกับเพลงอกหักอีกโอ้ยเมื่อยไปหนา
เกิดกับไผ มันบ่สำคัญ
ฟังแต่เพลงอกหัก
มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาล
เป็นคนบ่เคยอกหักกันนะคะ ยามแฟนฟังเพลงอกหักมันสิเมื่อยเมื่อยเด้
เว ลา
เป็นคือกันบ่จ้า
ว่าสิผ่านมาโดนปานใด
ขอเสียงคนอกหักค่ะ
ในหัวใจบ่เคยร้างรา
เฮ้ยพากันห้อง
ยังจดจำทุกถ้อยวาจา
พากันห้องมาสั่น เอ้ยเลยแต่เนาะ
ที่เฮาเว้าต่อกัน
แปด เก้า
เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง
สิบเยืดขึ้นนะคะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านมาก
จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกล
แปดเก้าสิบค่ะ
เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยัง
มีสนามไม่มีสมาชิก ก็ไม่มีหัวใจที่จะเดินต่อ
คง อยู่
ขอเสียงขอบคุณสมาชิกทุกท่านค่ะ
แม้นว่าเจ้า สิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหาคน
โอ้คือคอยแท้ ขอเสียงสมาชิกทุกท่านค่ะ
สิเคียงข้าง ให้ได้หูหัวใจยังคง
เออห้องคือจัง ลูกติดตัวเคลื่อนนะมะ
เดิ
อายืดขึ้นค่ะ
ม
แปดเก้าสิบค่ะ ก็เข้าใจอีกแล้วไม่เคยมีลูกตกเคลื่อน
บ่มีอิหยังมาเผา
แปด เก้า สิบค่ะ กำแล้วก็แบนะคะ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตสู่ปลายนิ้วนะคะ บริหารกล้ามเนื้อมัดเล็ก เอาไว้กดสระอะสระอีกดลายแปด เก้าสิบค่ะ ใครที่กดลายผิดบ่อยๆ ก็ซื้อสติกเกอร์แล้วกัน เดี๋ยวสระอีเป็นสระอุแปดเก้าสิบค่ะ อ่ายืดจ้ะ แปดเก้าสิบค้่ะ
ในวันนี เราเจอกันแล้ว
อากาศดีเนาะวันนี้เนาะ
ยังบ่แคล้วจำต้องจากลา
แปด เก้าสิบค่ะ
คนที่เฮาตามหา
เชื่อ
เป็นหยังคือบ่
เกร็งหน้าท้องไว้หรือยัง
สนใจ
เกร็งไว้นะจ๊ะ
ให้คนท่า
บอกตอนจะจบแล้วล่ะแปดเก้าสิบ
กี่พันปี
แรกๆลืมบอก
ให้อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไหร่
แตะไว้ยืดขึ้นค่ะ สบตากันก่อนนะ
ขอเพียงแค่
อย่าหันหน้าหนีไปไหนนะสบตากันก่อน
เธอจริงใจ
แปดเก้าสิบแล้วค่ะไปด้านซ้าย
ชาติใดก็รอเธอ
ซ้ายกับซ้ายแปดเก้าสิบค่ะ ปรับตัวต้องเอิ้นไว้เดี๋ยวเพิ่นมาขัน
ค่ะ มาเจอสนามนี้ ประทับใจหลายก็เลย รอเบิ่งจนจบนี
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
่
มาเด้อค่ะ มาออกกำลังกายนำกันนะคะ สุขภาพดีชีวิตดีค่ะ สนามแอโรบิกรวมพลคนรักสุขภาพค่ะ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ ภาคเย็น ส่วนภาคเช้าทุกวันค่ะแล้วพบกันค่ะ
ภาคเช้าก็มี
ภาคเช้าสามสิบ
เวลา
ค่ะ
นาที
เวลาเท่าไหร่คะ
ตีห้าครึ่งถึงหกโมงครึ่งค่ะ
ตีห้าครึ่ง
ค่ะ
ก็จะมีครูสามท่านแล้วก็มีมาช่วยอีกสองท่านในวันหยุดแต่ละวันนะคะ
ค่ะ ประทับใจมากจริง
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ๆเป็นคนเว้าญ้อ ญ้อสิหลุดตลอด <laughs> เป็นคนเว้าญ้อ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่เห็นแล้ว
อ่ะ
ญ้อ ญ้อมุกดาหาร แต่เรียนจบอยู่สกลค่ะ
ยอมมุกดาหาร อ๋อค่ะ
ประทับ
ค่ะ
ใจหลาย ประทับใจเพราะว่า
ยินดีค่ะ
คนกลาง entertain entertain ดี <laughs> แต่ตอนแรกถ่ายรูปนี่กลัวเพิ่นว่าอยู่นะ
ค่ะ ยินดีค่ะ ก็ถือว่าเรามาพักผ่อนด้วยกัน
ก็เกรงใจ
ค่ะ
แวบๆเกรงใจอยู่ว่าจะเข้ามาดีไหม
ค่ะค่ะ
แต่เห็นแล้วโอ้
ค่ะ เปิดเปิดรับทุกท่านเลยค่ะ
คน ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มาได้ทุกท่านเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตอนเช้าเท่าไหร่นะ เวลาเท่าไหร่นะคะ
ตีห้าครึ่งถึงหกโมง
ตีห้าครึ่ง วันนี้ถ่ายไม่ได้ครบสมบูรณ์แบบเนื่องจากแบตจะหมดจะมา
ค่ะ
จะมาจะมาออกกำลังกายค่ะ
ยินดีนะคะมานะคะ มามามา มาเต้นด้วยกันก็ได้ค่ะ
โอ้ย จะมาเต้นน่ะ <laughs> คิดว่าจะมาเต้น
ค่ะ
คิดว่าค่ะค่ะ
ค่ะ เพราะว่าจะมีกรรมการสนามอีก
อืม
สองสี่ท่าน
ค่ะ
มาถึงมันก็ตั้งกล้องค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้เห็นตัวเองสวยๆ นี่คุณครูหุ่นดีเป๊ะเวอร์ทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
สนามตรงนี้อยู่ข้าง
สนามรวมพลคนรักสุขภาพอยู่บึงทุ่งสร้างค่ะ
รวมพล รวมพลคนรักสุขภาพอยู่ข้างถนน
ใช้คำว่า อ่า ค่ะจะมีสอง ค่ะ บอกว่าติดถนนริมทางเดิน
นี่ค่ะที่ถ่ายตรงนี้เลย
อ่าตรงนี้ ตรงนี้ถ่ายอยู่เนี่ย
ค่ะ
อ่า รวมพลคนรักสุขภาพนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ